하얀 파도처럼 부서져 내 맘속에 들어온 너야. 바다와 같은 마음으로 너를 안을게. 너만을 사랑할게. 내 모든 걸 다 바쳐 내게 다시
ไปเข้าไปข้างในค่ะดิสนีย์แลนด์ที่เกาหลีนะคะ เริ่มหนาวอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวพาเด็กๆเข้าไปเที่ยวกันเลยค่ะ
다시 다 보여줄게. 숨겨왔던 My loving you. 잠시 너무 지쳐서 세상 속에 슬프도록 너를 혼자 뒀어. 나 미안해. 이젠 너를 지킬게. 아무것도 두렵지 않아. 다시 널 놓지 않을 거야. 내게 허락된
เตรียมตัวผจญภัยได้แล้ว ขึ้นสกายเวย์ค่ะ ตอนนี้นะคะคณะทัวร์เราก็จะไปขึ้นสกายเวย์ค่ะ ดูทัศนียภาพของยงอินเวอร์แลนด์ ตอนนี้เข้านั่งสกายเวย์ค่ะ เดี๋ยว
เชิญครับสองท่าน
ตอนนี้อยู่บนสกายเวย์ค่ะ กระเช้าลอยฟ้าที่ยงอินเวอร์แลนด์ค่ะ สนุกแค่ไหนก็ดูแล้วกันนะคะ แต่เสียวจังเลยเนาะหนาว พี่สมโปรดว่าไง
โอ้โหสุด
สุดๆ เป็นไงคะ
ๆสนุก
สนุก
หน้าหวาดเสียว
น่าหวาดเสียวนะ นี่คือสกายเวย์ที่ยงอินเวอร์แลนด์นะเขาจะให้เรานั่งกระเช้าหนึ่งสามหรือสี่ค่ะ อากาศจะเย็นเย็น คณะทัวร์ของเราก็นั่งกระเช้าลอยฟ้ากันสนุกสนาน ตอนนี้หิมะตก ตอนนี้อากาศอยู่ที่ติดลบห้าองศาค่ะ เราก็จะมองเห็นหิมะแต่ไกลเลย ยงอินเวอร์แลนด์เจ้าของก็เป็นเจ้าของซัมซุง เพราะฉะนั้น เอ่อเขาก็เนรมิต เมืองแห่งจินตนาการและเทพนิยายนะคะ อยู่ที่ยงอินเวอร์แลนด์ค่ะ เป็นสวนสนุกกลางแจ้ง ซึ่งนอกเหนือจากเครื่องเล่นต่างๆ ที่เหมือนดิสนีย์แลนด์แล้วนะคะ เขาก็ยังมีสวนสัตว์ซาฟารี นะคะ ให้เราได้ชม ช่วงนี้อากาศติดลบห้าองศา แต่ปรากฏว่าคนเกาหลีและนักท่องเที่ยวก็ยังมาเที่ยวชม ความสนุกสนานในดินแดนแห่งเทพนิยายนี้อยู่ เราก็จะมาดูตัวไลเกอร์ ซึ่งเป็นสัตว์ผสมระหว่างเสือกับสิงโตค่ะ มีอยู่ที่ยงอินเวอร์แลนด์ซัฟฟรีเวิลด์ค่ะ นะคะในยงอินเวอร์แลนด์ที่เกาหลีนี่นะคะ ก็มีเครื่องเล่นมากมาย มีบ้านผีสิง มีสเปซเทน มีโรงหนังสามมิติ แล้วก็มีตัวไลเกอร์ และนี่จะพาไปดูดอกไม้ เป็นสวนสนุกกลางแจ้งนะคะ ซึ่ง มี ที่ผสมผสานเยอะมากนะคะ ซึ่งถือว่าถ้าใครได้มาแล้วต้องใช้ให้คุ้มค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูดอกไม้ค่ะ ข้างหลังแนนนะคะก็สวยงามค่ะ วันนี้นะคะ อากาศติดลบห้าองศาค่ะ เหนื่อย ข้างหลังนี่นะคะเขามีการแสดงโชว์แสงสีเสียงค่ะ
좋겠네요.
ดูกัน
자, 지금까지 멋진 춤을
사랑할게 내 모든 걸 다 바쳐 내게 다시 다 보여줄게. 숨겨왔던 너만을 사랑할게 내 모든 걸.
Rudolph the red-nosed reindeer had a very shiny nose, and the reindeer came. Then one foggy Christmas Eve, Santa came to say, Rudolph, with your nose so bright, won't you guide my sleigh tonight? Then how the reindeer loved him, as they shouted out with glee. Rudolph the red-nosed reindeer, you'll go down in history. You know Dasher and Dancer and Prancer and Vixen, Comet and Cupid and Donner and Blitzen. But do you recall the most famous reindeer of all? Rudolph the red-nosed reindeer had a very shiny nose, and if you ever saw it, you would even say it glows. All of the other reindeer used to love and call him names. They never let poor Rudolph join in any reindeer games. Then one foggy Christmas Eve, Santa came to say, Rudolph, with your nose so bright, won't you guide my sleigh tonight? And how the reindeer loved him as they shouted out with glee. Rudolph the red-nosed reindeer, you'll go down in history. Rudolph the red-nosed reindeer. Rudolph the red-nosed reindeer had a very shiny nose, and if you ever saw it, you would even say it glows. All of the other reindeer used to laugh and call him names. They never let poor Rudolph join in any reindeer games. Then one foggy Christmas Eve, Santa came to say, Rudolph, with your nose so bright, won't you guide my sleigh tonight? Then how the reindeer loved him as they shouted out with glee. Rudolph the red-nosed reindeer, you'll go down in history.
เอ็น เค Express Travel ขอนำท่านสู่ดินแดนสี่ฤดู เที่ยวเกาหลี ดินแดนดอกไม้และใบไม้เปลี่ยนสี ตามรอยซีรีส์ดังหนังเกาหลี เยือนกรุงโซล ดิสนีย์แลนด์เกาหลีเอเวอร์แลนด์ พระราชวังโบราณ พิพิธภัณฑ์พื้นบ้าน ภูเขานำซาน และตึกที่สูงที่สุด หกสิบสาม ชั้น ชมแหล่งสกีและสัมผัสหิมะช่วงหน้าหนาว พร้อมช้อปปิ้งที่ย่านทงเดมุน อิเทวอน ลิ้มรสไก่ตุ๋นโสม หมูย่างเกาหลีขนาดแท้และดั้งเดิม ตามรอยแด้จังกึม เที่ยวบ้านสีฤดูและเกาะนามิ ในราคาโปรโมชั่น ศูนย์สอง เจ็ดสามหก แปดสี่สี่สี่ หก ศูนย์แปดห้า เก้าสามเก้า เก้าเก้าศูนย์เก้า เราไม่ทำให้คุณผิดหวังแม้แต่จุดหมายเดียว
บริษัท เอ็น เค Express Travel ผู้นำในด้านการทัวร์ทั้งในและต่างประเทศทั่วโลก โดยคุณแนนซี่ทรัพย์สมัย ที่บริหารงานในระดับคุณภาพ ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่ไหน เราพร้อมมอบความสุขตลอดการเดินทางเพื่อคุณ บาหลี ดินแดนแห่งวัฒนธรรมตะวันออกที่ยังคงความงดงามแห่งวิถีชีวิต ยุโรป ดินแดนถิ่นช้อปปิ้งในฝัน เอเชียและทั่วโลก เราจะไม่ทำให้คุณผิดหวังแม้แต่จุดหมายเดียว โทรด่วนวันนี้ที่ ศูนย์ สอง เจ็ด สาม หก แปด สี่ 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 ถึง หก
นำท่านเยือนหมู่เกาะเทพเจ้า เที่ยวครบสูตรบาหลีดั้งเดิม วิหารกลางมหาสมุทรอินเดีย ทานาล็อก สัมผัสความงดงามของทะเล และวัฒนธรรมบาหลีดั้งเดิม ขอพรพระเพื่อความเป็นสิริมงคลที่วัดแมงวี วัดแห่งสามภพสามโลก ช้อปปิ้งให้จุใจที่ตลาดปราบเซียน หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ศูนย์ สอง เจ็ด สาม หก แปด หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ สอง เจ็ด สาม หก แปด หนึ่ง หก แปด ศูนย์ แปด ห้า เก้า สาม เก้า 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 ศูนย์ เก้า เราจะไม่ทำให้ท่านผิดหวังแม้แต่จุดหมายเดียว
เอ็น เค Express Travel ขอนำท่านสู่เส้นทางทัวร์แห่งธรรมะ นมัสการและขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลที่บุโรพุทโธ พุทธศาสนสถานที่ยิ่งใหญ่ตระการตา เชื่อกันว่าถ้าผู้ใดได้สัมผัสองค์พระในสถูปบนสุดแล้ว จะทำให้คำอธิษฐานเป็นจริง ขอพรองค์จตุคามรามเทพ ที่เจดีย์ศักดิ์สิทธิ์สมัยอาณาจักรศรีวิชัยเรืองอำนาจ เที่ยววิหารเมนดุ วังสุลต่านที่งดงามและล้ำค่าด้วยโบราณวัตถุและโบราณสถาน สวนน้ำแห่งกษัตริย์ในสมัยโบราณ วัดต้นกำเนิดรามายณะ วัดพระมนาน ขอพรเทพต่างๆในศาสนาฮินดู ช้อปปิ้งกับสินค้าพื้นเมืองที่ย่านมาลิโบโล พักโรงแรมหรู ลิ้มรสอาหารรสเลิศ กับโปรแกรมโปรโมชั่นแห่งปี ในราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ที่นั่งจำนวนจำกัด โทร ศูนย์ สอง เจ็ด สาม หก แปด สี่ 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 หก แถมฟรี องค์จตุคามรามเทพ เราไม่ทำให้คุณผิดหวังแม้แต่จุดหมายเดียว
ค่ะช่วงท้ายรายการนะคะมาถึงแล้วนะคะปีใหม่ปีนี้นะคะใครที่ ยังไม่ได้ไปเที่ยวไหนนะคะก็ไม่ต้องเสียใจค่ะเที่ยวเมืองไทยเราก็มีสถานที่สำคัญมากมายนะคะบางท่านนะคะก็อยู่เขาดาวกันที่บ้านค่ะจริงๆแล้วนะคะสถานที่ไหนก็เหมือนกันค่ะถ้าเราอยู่กับคนที่รักและรู้ใจค่ะนะคะสำหรับคนที่ยังไม่มีแฟนคนโสดไม่ต้องกลัวนะคะอย่างน้อยนะคะเราก็มีความสุขเล็กๆน้อยๆนะคะกับความฝันอันยิ่งใหญ่ในชีวิตค่ะนะคะปีใหม่ปีนี้นะคะ ทุก ทุกประเทศนะคะก็มีการฉลองเขาดาวกันค่ะ นะคะเราก็ได้นำภาพสนุกๆจากต่างประเทศมาให้ท่านผู้ชมค่ะคำถามคำตอบอยู่ท้ายรายการแล้วค่ะ สำหรับวันนี้นะคะแนนจะไปฉลองปีใหม่แบบเหงาๆคนเดียวค่ะแต่จะฉลองให้ท่านผู้ชมด้วยค่ะ พบกันในอาทิตย์หน้าค่ะสุขสันต์วันปีใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
잠시 너무 지쳐서 세상 속에 슬프도록 너를 혼자 뒀어 나 미안해. 이젠 너를 지킬게. 아무것도 두렵지 않아. 다시 널 놓지 않을 거야. 내게 허락된
Wanna see we be earning dollars, turning 'cause we mind them on we be. Some got gold and oil and diamonds, all we got is Mary Jane. Legalize it, time to recognize it. Just give me the cheese, I make it smoke it, y'all. It'll make we please, so don't provoke it, y'all. We don't need no seeds, so we not go coke it, y'all. Set your mind at ease, we gotta take it slow.
วันนี้ผู้ใช้เกือบหนึ่งแสนคนได้ทดลองใช้โทนิกขวดนี้ และ